Transepithelial PRK คืออะไรหลายคนสงสัยมันเหมือนกับ PRK หรือเปล่าต่างกันยังไงและควรเลือกวิธีไหนนะคะวันนี้มาทำความรู้จักเขากันค่ะ สวัสดีค่ะตุลยาตั้งศิริพัฒน์จากดร.ตุลยา Community เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า Transepithelial PRK คืออะไรเราต้องมารู้จัก PRK ก่อนเพราะว่า Transepithelial PRK เป็นการต่อยอด PRK ขึ้นมานะคะ PRK เป็นการขูดผิวกระจกตาด้านบน 50 ไมครอนนะคะจากนั้นเนี่ยใช้เลเซอร์ที่ชื่อว่า Excimer Laser เนี่ยในการเจียระไนรักษาสายตาสั้นยาวเอียงนะคะบางครั้งใน PRK นอกจากเราจะใช้เครื่องมือขูดธรรมดาทำให้เกิดแผลกว้างแล้วบางทีก็ใช้แอลกอฮอล์ที่เจือจางเลยนะคะช่วยทำให้ตัว epithelium เนี่ยหลุดล่อนได้ง่าย แต่วิธี Transepithelial PRK เนี่ยค่ะจัดการเจียระไนผิวกระจกตาชั้น 50 ไมครอนแรกที่เรียกว่า epithelium เนี่ยด้วยการใช้เลเซอร์ค่ะเลเซอร์นี้ก็คือ Excimer Laser ทั่วไปเนี่ยนะคะวิธีนี้เขาเรียกว่า PTK คือขูดผิวกระจกตาด้านบนด้วยเลเซอร์ก่อนนะคะจากนั้นเนี่ยเมื่อเกิดแผลแล้วก็ยิงเลเซอร์รักษาสายตาด้วย Excimer Laser ต่อเช่นกันรักษาสั้นยาวเอียงได้ทีนี้มันดีกว่ายังไงนะคะ Transepithelial PRK มีคนบอกว่าเขาเจ็บก็จริงนะเจ็บแต่ว่าไม่เท่า PRK เลยค่ะสบายตาขึ้นเร็วและความเจ็บนั้นเนี่ย ทนได้สบายมากนะคะน้ำตาไหลหรือว่าระคายเคืองนั้นเนี่ยก็น้อยกว่านะคะทำให้รู้สึกว่าฟื้นตัวเร็วความลำบากหรือความไม่สบายตานั้นน้อยกว่าวิธี PRK ดังนั้น Transepithelial PRK ก็เลยเป็นที่นิยมในปัจจุบันนั่นเองเพราะว่าทำให้ลดเวลาของการดูแลตัวเองได้ดีกว่าวิธี PRK นะคะ วันนี้มาเล่าเรื่อง Transepithelial PRK อยู่ที่หน้าวัดอรุณนะคะ ตรงท่าเรือริว่าอรุณนะคะก็อยากจะมาให้กำลังใจพวกเราทุกคนค่ะในภาวะที่แสนสาหัสกันขนาดนี้ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะจากโควิด -19 นะคะช่วยกันตั้งการ์ดสูงและขอให้ทุกคนโชคดีนะคะวันนี้หมอลาไปก่อนเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นที่นี่นะคะดร.ตุลยา Community อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเราพบกันใหม่ EP หน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ